รถดัดแปลงนี่สิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งคือเป็นหัวใจหลักของการขับเคลื่อนก็คือมอเตอร์
ครับ
นะฮะ แล้วก็แบตเตอรี่นะฮะ มี2อย่างนี้รถถึงจะวิ่งได้เพราะ มอเตอร์เนี่ยมันเปรียบเสมือนตัวต้นกำลังของเครื่องยนต์
ครับ
ตัวจักรกลที่จะพาให้มันหมุนทีนี้ไอ้ตัวจักรกลที่จะพาให้มันหมุนมันต้องมีพลังงานมาป้อนให้มันนะก็คือแบตเตอรี่นะครับนี่อย่างที่เราจะแนะนำนะครับก็คือมอเตอร์ นะฮะตัวที่จะขับเคลื่อนมอเตอร์ขนาดนี้ก็100กิโลวัตต์ peak 100กิโลวัตต์ตัวนี้ก็เหมาะที่จะใช้กับ รถยนต์ขนาดตั้งแต่ปิกอัพจนถึง4ล้อใหญ่บรรทุกใหญ่เลย
ครับ
นะฮะตัวขนาดนี้ก็เหมาะตั้งแต่รถ มินิบัสรถ6ล้อ นะครับเพราะตัวนี้มัน140กิโลวัตต์แล้วก็ peak ถึง 1,000 นิวตันเมตรนะครับ
ครับมีมอเตอร์ก็มีหลายขนาดนะครับตามขนาดของรถ
ครับมีหลายขนาด ครับ
นะฮะแล้ว ความต้องการนะฮะว่าต้องการกำลังมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วมีแบตเตอรี่ใช่ไหมครับตัวนี้
แบตเตอรี่ตัวนี้ฮะตัวนี้ที่เป็นแค่1โมดูลนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องมาเรียงประกอบเพื่อต่ออนุกรมเพื่อให้มันได้โวลต์ตามที่มอเตอร์ต้องการ
ครับ
อย่างเช่นมอเตอร์380โวลต์เนี่ยเราก็ต้องใช้ ตัว แบตเตอรี่ซึ่งมีขนาด 22.2 กิโล22.2 โวลต์เนี่ยเอามาอนุกรมให้มันได้ 380นะฮะแล้วก็ต้องเอามาคูณกัน
ครับ เราจะต่อเป็นลูกใหญ่แบบนั้นนะฮะแบบข้างหลังนั้นนะฮะ
ใช่ใช่ฮะ ใช่ใช่ฮะแล้วเราก็จะใส่มาในแพ็ค
ครับ ครับไม่ใช่ขนาดแค่นี้นะอันนี้คือเป็นแค่โมดูลหนึ่ง
นะครับ ไม่ใช่ฮะ ภายในโมดูลหนึ่งภายใน
ครับ
นะครับ
มีอะไรครับ
ก็นอกจากแบตเตอรี่แล้วก็จะมี BMS นะฮะซึ่งมันจะอยู่คอยเป็น management system battery ก็คือมันจะช่วยในการบริหารจัดการเรื่องของ
ครับ
แต่ละเซลล์ข้างในจะมีเซลล์เนี่ยบริหารจัดการให้เขาเนี่ยทำงานเท่ากัน
ครับ
จะไม่มีตัวใดตัวหนึ่งที่จะเพลี่ยงพล้ำว่าอ่อนกว่าเขาหรือว่าแรงกว่าเขาจะต้องเท่ากันทั้งหมดซึ่งมันจะให้ capacity หรือว่า efficiency ที่สูงกว่า
ครับ
ครับ